วันทำงานสนุกกับงานนับเป็นพื้นฐานก้าวถึงหลักชัย
จดเบอร์โทรศัพท์ให้หน่อย มีเรื่องจะไปคุยธุระ
เป็นเวลาวิริยาพาให้
ไม่เออ
ไม่ยอมท้อต่อปัญหาใด
อ่า
กำลังกำลังจะทักอาจารย์เนี่ยวันนี้มาเป็นเดี่ยว
ศูนย์
เนี่ยอาจารย์จดเบอร์ให้หน่อยไปหาที่บ้าน
ศูนย์แปดเจ็ดเออ
จะผมเรื่องโครงการไอ้บ้านจัดสรรผมมาทำใหม่ จะอาศัยบารมีออกวิทยุหน่อย
ก็ทำทำเป็นไอ้นั่นปะไอ้ สปอร์ต
เออ
อืม
ขอรายละเอียดไปคุยแล้วเดี๋ยวไปคุยอีกทีนึง
อืม
แล้วจดให้ดีนะ
อืม
นั่นแหละไทยเบอร์ใคร
จดเบอร์โทรจดเบอร์โทร
กำลังจะไปขอนั่นแหละไปขอวิทยุ
เออ อืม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 
ลืมไปหมดแล้ว
สตอแน่นอน <laughs> ไอ้โรมันโรมันรถมันติดอยู่
มามายังไม่ได้ทีเลย
ผัดเองมันไม่อร่อยสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
โอ้สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
ลองสวัสดีค่ะ
รอรอทั้งนั้นเลยมาวันนี้
จอยนั่นขึ้นแล้วนะ
วันนี้หนูรอหนูเห็นว่ามีป้ายอินเจคอยู่ไงว่านายกเขามาเปิดกับไอ้ทหารกองพลร่มเกล้าวันนี้
ไปงานไอ้เนี่ยไปศิริราชมา
ไอ้ไอ้บิว
อืม
ไปงานไป
ไว้
อืม
ดีละ
ไปศิริราช
ไปเปิด
หาหมอ
ซออ่ะ
นี่เลยนี่เลย
เขาไม่ค่อย เขาบอก
ถามแต่เรียบร้อยแล้ว
มาแล้วขี้เกียจเบื่อ
อืม
หนูจะจีบหน่อยปรากฏว่าถาม
ทำไมอ่ะ
มานั่งรอ
อืม
อ๋อ
ใช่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  อืม
เอ๊ะวันนี้ทำไมวงนี้เล็กวงนู้นใหญ่
อืม
ไอ้วงนู้น
ก็แล้วแต่ดิ
ไหนตรงไหน
เนี่ยวงนั้นใหญ่กว่าวงนี้นะ
อื
แล้วคนครบไหมอ่ะ
ม
แล้วคนมา
ไม่แต่
มา
ตามมาเยอะไหม
อืม
ไม่เมื่อกี้
เออเออแวะมา
เออ
วงมันจะใหญ่กว่าวงนี้นะ
ที่โรงมาก็ ทานเขาไป
แล้วพี่ลงมา
เป้ามา
ทำไมอ่ะ เดี๋ยวไปเช็คเหรอ
เนี่ยย่าย่ามาบ้านอ่ะย่าก็ผอมกินอาหารทางสาย
คือไปเรื่องเรื่องใบเสร็จ มันพิมพ์เป็นนายไง
เมื่อวานนี้ก็หาถามหาพ่อถาม
มันไม่ทันโหลดโหลดโหลดไม่ได้
ทานแชร์กันพี่ชลทิศบอกว่าจะมาขอคุยธุรกิจสามสิบนาทีเราก็จะเรียกค่าสามสิบนาทีเขากี่พันคะ เอาตรงๆกันเลยไม่ต้องอ้อมค้อม
โอเคเอาตรง
ค่ะ สักสามสี่พันร่วมค่าอาหารกับพวกเราดีไหม
อืม
ไม่หนูต้องถามสมาชิกเพราะว่าเหตุผลเพราะว่าเราตั้งกฎกติกาว่าห้ามเอาธุรกิจอะไรมาทั้งสิ้นแต่ถ้าใครมีเงินมามาคุยกัน
อืม
อันนี้ตรงๆนะหนูเป็นคนอ้อมไม่เป็น
ก็นะโอเคครับเราก็
ถูกไหมงั้นเดี๋ยวเอาจอยมึงเอาธุรกิจมาทำไมไม่บอกเดี๋ยวกูเอามามั่งลองเอามามั่ง ใครมาก็ได้เอาตังค์มา
ก็ก็ก็สรุปก็คือประมาณสามพันเนาะ
อืม
แล้วก็ทีนี้หมายความว่าขออนุญาตดำเนินการต่อต่อเนื่องเลยนะ
เอาอะไรเลยได้เลย
ได้ได้ได้
ก็ จอจะขอดำเนินการต่อเลย
ได้ก่อนก่อนก็ได้พี่ก่อนอาหาร ต้องจับเวลานะพี่เขาขอสามสิบนาทีนะ
อ้าวเลย
นะสวัสดีค่ะ ลงเพชร
สวัสดีครับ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 
เชิญเลยเชิญเลย
งงเลยวันนี้ งงเลยมา
วันนี้ยุ่งอยู่ครับ
นี่
ดีนะ
นี่มาเริ่มต้นแล้วก็จะมาอีกทีก็นู่นน่ะ
ปิด
ปิด
รู้จริง
มาเอาตังค์มือสุดท้าย
ตังค์เธอก็ไม่ค่อยอยากเอาอีกโอ้
คนรวยอยู่แล้ว
ขอบคุณมาก
ครับเฮีย
สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
คือคือมาเจอ
ครับ นี่มันกว่าจะมาทีก็มืดอ่ะกลับบางทีก็สามทุ่มสี่ทุ่ม
เมื่อเช้าจอยทำกิจกรรมไม่ได้แจ้งหัวหน้าเพราะมันเป็นงานด่วนกระทันหันแต่ว่าไปเร่งเอา เอาแผ่นป้าย inkjet มา ก็ก็ได้มาค่ะได้แต่ว่าก็ ผัดทันการใช้ ทันใช้เพราะว่าเผอิญทาง ทหารที่เขาดูแล สถานีวิทยุเราที่ตอนนี้ปัจจุบันนี้เดิมเราเคยอยู่กับ กรมการสัตว์แต่ตอนนี้ได้เปลี่ยนเป็นอะไรนะพ่อ
คนเก้า
กองพลเก้า
กองพลเก้าก็มาอยู่ที่
ดูแลพอเขาโทรมาปุ๊บบอกเอาคุณจอยผมจะถึงแล้วนะ ขอถ่ายรูป อะไรนะ <laughs> อะไรมวลชนสัมพันธ์
มวลชนสัมพันธ์
ใช่แล้วหนูก็ได้นายกเทศบาลตำบลคงมะเดื่อมาร่วมด้วยก็เลยไม่ได้แจ้งก็เลยบริการตัดผมดัดผมให้กับคนพิการคนพิการมีที่ไหนแจ้งเรามาเราก็จะให้คนไปอุ้มมามาตัด ก็ทำดีเพื่อพ่อเรียบร้อยแล้วเลยแจ้งหัวหน้าให้ทราบ
ดีมากเลยโครงการนี้นะ
ก็คิดว่าจะทำทุกเดือนนับแต่นี้เป็นต้นไปจนกว่าจะหมดอ่า อะไรเอาไว้ทุกข์อะค่ะ
ไม่ต้องถึงสี่ใช่ไหม
อืมจริงๆเขาให้สื่อเราน่าจะ
สิบสี่แต่ว่ายังทำเรื่อยๆไป แต่ก็ทำอย่างโน้น
เป็นไร
อ๋อคือพฤศจิกา
ทีนี้
ทุกร้อยวันอยู่
ถ้าเกิดสถานีไหน
ร้อยวันแต่ว่า
ในเขตเมืองหรือจังหวัดนครปฐมหรือหน่วยงานไหนที่ต้องการ ให้ไปตัดแบบนี้แล้วทำเป็นโครงการ
เรื่องบันเทิงนะ
เรื่องบันเทิงแต่ว่าไอ้ทุกแบบว่า
จริงๆปี
ปี
ปี
คุณโจคุณโจ เขาไม่คิดค่าอะไรเลย
ไม่ปีหรือตลอดปี
อยู่ตรง
ปีอ่ะ
เพชรเกษม
ครับครับ
ตรงข้ามกสิกร
อ๋อ เงียบเงียบไป
เคยได้ยินอยู่นะ
พี่ไก่
โจเขาดัง
พี่ไก่เหรอ เจอเดี๋ยวมา
ก็เลี้ยงข้าวเขากับ
อาจารย์อยู่เลย
จันเตอร์ยังไม่ได้ทักผมเลยนะ
โอ้สวัสดีครับ
เขาเพิ่งทักว่าไอ้นกเพิ่งทักว่าไม่ได้รับสาย
อาจารย์เชิญเชิญอาจารย์เชิญ
อายุยืนมากๆเลยเนี่ย
อ่าอย่างเงี้ย เก้าสิบเก้า เก้าสิบเก้าเป็นหวัดนิดหน่อยแค่นั้นเองเขาจะมี
เขาจะมี present อ่ะ
เนี่ยรออาจารย์เตอร์อยู่อาจารย์เตอร์มาเดี๋ยวให้เขาดำเนินการเลย
โอ้โหโอ้ เอาจ้อยจ้อ
ผู้บริหารบริษัท Original Network เป็นผู้ให้คำตอบท่านว่าเราใช้โทรศัพท์จริง แล้ว มีประโยชน์อย่างไรขอเสียงปรบมือต้อนรับอาจารย์ ธนพล ชมมานพครับ
เรียนท่านประธานชมรมนะครับตลอดจนผู้อำนวยการสถานีวิทยุกระจายเสียงนะครับจังหวัดจังหวัด ผมธนพลกรมนกนะครับ ขอ พูดอะไรนิดหน่อยนะครับเพื่อที่จะก่อนที่จะเข้าเรื่อง จริงๆแล้วเนี่ยครับผมเองเนี่ย ท่านอาจารย์สุรทิศเนี่ยอาจจะประกาศผิดก็ได้จริงๆแล้วเนี่ยผมเองนะครับเป็นเจ้าของบริษัท Nature Network นะครับ ซึ่งผมทำตลาดตั้งแต่เรื่องปุ๋ยเรื่องอาหารเสริมทุกอย่างพร้อม แต่ว่าทำไมผมต้องมาจากตรงนี้เพราะว่า อีกส่วนหนึ่งผมได้รู้จักกับผู้บริหารของบริษัท Original นะครับ พอรู้จักตรงนี้ผมก็จัดการว่าวันนี้ทำไมนะ ทุกคนถ้าถามว่าวันนี้นะครับ ท่านบอกว่าเออท่านประธานบอกว่า ให้ชมรมเนี่ยช่วยสามพันแต่ท่านหลังจากนี้นะครับชมรมจะตังนับล้านนะครับ ผมกล่าวที่นี้เดี๋ยวจะได้มาทางไหนนะครับเพราะถ้าถามว่า วันนี้นะครับ ผมจะถามตัวเองมาก่อนอยู่ตรงนั้นนะครับก่อนที่เข้ามาร่วมกับเขา ผมใช้โทรศัพท์มือถือกับเน็ตทุกทุกวันใช่ไหมครับเราใช้ไหมครับ เราใช้อยู่แล้ว แต่การใช้ตรงนี้ ผมใช้มาเนี่ยตั้งแต่ตอนนี้นะครับอายุหกสิบปีปีนี้ นะครับ ผมไม่เคยได้รับจากโทรศัพท์สักบาทเลย มีเป็นเพียงแต่
แล้วคุณต้อยอ่ะ ยังไม่ถึงเลย
มันต้อง
ไปจ้ำอยู่
วันนี้มีข่าวดีแจ้งให้ทราบจาก ท่านผู้กำกับนะครับบอกว่ามือแรกท่านไม่เอาใช่ไหมท่านให้เปียเลยใช่ไหมเฮ้ตบมือ
มันมีด้วยแบบนี้มันไม่เคยมีหรอกเขา
พี่มาเล่นแชร์พวกเราก็ได้นะ
ได้ครับได้ผมมาเลย
เออเราจะได้มีครั้งต่อไปแล้ว
นี่ครั้งแรกเลยค่ะ
อันนี้คือมือที่หนึ่งเลย
ได้เลย
มีอะไรคุยกันได้เนาะ
แต่ว่ามีข้อห้ามนิดนึงนะฮะ คือมาเล่นแชร์เราจะไม่พูดเรื่องธุรกิจ เอามาได้โอเค
ครับไอ้อันนี้ครับเข้าใจนะครับแต่ผมมาเนี่ยผมถือว่าวันนี้เราใช้ทุกวันไม่
ครับ
นะครับ
แต่มันดีมันดี
แค่นั้นเองมันไม่เหมือนตัวอื่นตัวอื่นเป็นสินค้าแต่อันนี้เรามันมีทุกวัน
ครับเข้าใจครับ เข้าใจครับ แต่ว่าในในที่ตรงของพวกเราแชร์เนี่ยจริงๆมันเป็นเรื่องของสาธารณะแล้วก็ประโยชน์ที่มันเป็นเป็นกับพวกเราจริง ๆ โดยที่ไม่อิงถึงเรื่องธุรกิจ นะครับแม้แต่นิดเดียวเนี่ยก็ไม่ควรที่จะมาพูด นะครับก็ต้องต้อง
เนี่ยเราก็ต้องมาคุยกันต่อนะครับเรื่องค่าอาหารที่เราจะหักเนี่ยเพราะว่าในเมื่อจำนวนคนมันลดลงนะครับ เราก็ต้องหักค่าอาหาร เท่าไหร่ เดี๋ยวเราคุยกัน นะครับจะยังไงนะครับ ของเดิมอยู่เนี่ยเรา
เฮ้ยพี่เจี๊ยบอีกหนึ่งอีกคนนึงลืมไปพี่เจี๊ยบข้าวหลาม
มีมีใครไม่มาบ้างอ่ะจอย มีใครไม่มาบ้าง ที่จะเล่นเพราะนี่ได้ยี่สิบอย่างน้อยถ้าได้ยี่สิบสี่มันก็จะพอดี
นี่เท่าไหร่นะคะ
ยี่สิบ
ยี่สิบครับ
เจสีทอง
มันก็ต้องขาดอีกหนึ่งมาก
เออ
ขายสี่
ที่สัปดาห์
เออพี่สัปดาห์ไม่มาเหรอ
โอเคนะครับถือว่า ถือว่าเราเราเป็นประชาธิปไตยนะครับ อะไรนะ เออใช่เฮียลีม นกโทรโทรไปหาแล้วแต่เขาบอกว่าเขาเขาติดอยู่ที่ต่างประเทศนะครับ ไม่รู้ว่าไปประเทศอะไร อ่ะเสร็จแล้วก็คือเขาบอกเขาจะส่งลูกน้องมาไม่รู้ยังไงจะให้โทรไปถามไหมว่า
เอาแดงไปได้ไม่ประทานใจ
อะไรกันร้อง เพิ่งทอดไปสองวัด ทอดไปสองพันเนี่ย ไม่
ในกลุ่มเราแค่เอาแค่เดียวพอ
แล้วหมดแล้ว
บ่นบ่นแล้วเห็นบ่นเงินล้มล้มจะล้มทับตาย เห็นบ่นเงินคนนี้มาให้คนนี้มาให้เยอะแยะ ไอ้รองมันจะแย่งหมากินเนี่ย นะครับก็สวัสดีครับทุกทุกท่านนะครับก็ ก็ ขอยินดีต้อนรับนะครับสำหรับพี่นะครับไม่เป็นไรก็ถือว่า วันนี้เราได้มาเจอเจอกันนะครับ ในในในส่วนของ เรียกว่าอาจจะนำสิทธิประโยชน์อะไรมาให้พวกเรานะครับส่วนที่พวกเราจะรับหรืออะไรนั้นอยู่ที่เดี๋ยวพวกเราคงได้ปรึกษากันนะครับแล้วก็พิจารณากันว่ามันเป็นยังไงนะครับ นะฮะก็ในฐานะที่เป็นประธานแชร์นะครับ ก็วันนี้ก็ถือว่าขอต้อนรับพวกเรานะครับเป็นครั้งแรกนะครับของการเริ่มแชร์รอบใหม่นี้นะครับ สำหรับแล้วก็ยินดีต้อนรับสมาชิกใหม่นะครับที่มาร่วมมาเล่นแชร์กับพวกเรามันคือในการเล่นแชร์พวกเราไม่ได้ซีเรียสว่าจะต้องเงินเยอะแยะอะไรนะครับแต่พวกเราต้องการที่จะมาเจอเจอแล้วก็พบปะพูดคุยกันนะครับโดยเฉพาะอย่างยิ่งวันนี้นะครับ คือผมในฐานะประธานแชร์เนี่ยวันนี้ผม ในฐานะเท้านะครับก็คือไม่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 ขอรับเงินก้อนแรกนะครับขอให้เราจับกันเลยนะครับจับกันเลยนะครับโดยที่ ทุกคนมีสิทธิ์จับทุกคนมีสิทธิ์ที่จะได้เงินวันนี้กลับบ้านนะครับ ปกติถ้าเป็น ครั้งแรก